สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแจก MRE นะฮะอย่างที่บอกไว้ในคลิปก่อนนะครับว่าจะมาแจกนะฮะก็ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาแจกกันนะฮะเราก็จะมาสุ่มผู้โชคดีดูกันนะครับว่าใครจะได้ MRE ตรงนี้ไปนะฮะก็มีทั้ง MRE ของอเมริกานะครับแล้วก็ MRE ของสิงคโปร์นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าใครจะได้โอเคไปดูกัน
โอเคในอันดับแรกเลยนะฮะผมก็จะมา Copy ลิงก์ของคลิปนี้นะครับแล้วก็มาใส่ในเว็บไซต์นี้นะฮะใส่ลงไปแล้วก็กดโหลดคอมเมนต์ครับจากนั้นแล้วก็เดี๋ยวเรารอสักครู่นะฮะนี่ครับมันก็กำลังโหลดอยู่นะฮะนี่ครับว้าว <laughs> โหลดโคตรเยอะเลยนะคอมเมนต์มีประมาณ 16,000 กว่าคอมเมนต์นะฮะตรงนี้ว้าวโคตรเยอะเลยดูเดแล้วก็ตอนนี้กำลังโหลดไปเรื่อยๆครับนะเดี๋ยวเรานั่งรอสักครู่แล้วเรามาสุ่มดูกันว่าใครจะได้รับของรางวัลไปนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ได้ทำการสุ่มเป็นอันที่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองกดสุ่มผู้โชคดีกันนะครับ โดยการกดปุ่มนี้ดูซิว่าใครจะเป็นคนแรก โอเค รางวัลแรกนะฮะก็จะเป็น MRE ของสิงคโปร์นะครับ ไล่จากรางวัลที่ 5 ไปถึงรางวัลที่ 1 เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามากดสุ่มกัน โอเค 1 2 3ป้าบไปเลย นะครับ โอเค คนแรกนะฮะก็อยากลองกิน MRE อยากลองกิน MRE ครับ เพราะผม อยากกินครับ เพราะไม่เคยกินครับ โอเค โอเค เข้าใจภาษาได้เลยนะฮะ <laughs> โอเค ก็เตรียมรับไปนะฮะ โอเค ก็ช่องนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อไปทางช่องนี้ก็แล้วกันเนาะโอ้กดติดตามคนไว้เยอะเลยนะฮะ ดูซิว่าติดตามช่องผมไหม กดดูได้ไงคนนี้ ติดตามช่องผม โอเค ก็เตรียมรับไปเลยนะฮะ ก็ตามกฎกติกานะครับ อยากลองกินใช่ไหม ก็จัดไปนะฮะ ก็นี่เคยอัพคลิปไว้ไหมครับ ผมไม่รู้จะติดต่อไปทางไหนนะ มีอัพคลิปไว้สักคลิปไหมลองอัพคลิปลงสักคลิปหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะติดต่อไปทางคลิปนั้นนะครับ ก็โอเค มาเดี๋ยวเราดูคนถัดไปเลยแล้วกันเนาะ โอเค กดซูมครับป้าบ โอเค อยากได้อะครับ อยากเอาไปทำอะไร คำถามของผมคืออยากเอาไปทำอะไรนะฮะ อยากได้ มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย โอเค คนต่อไปนะ คนนี้ก็คือตัดสิทธิ์นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะฮะ โอเค ถัดไป โอเค โอ้โห นี่มาเป็นชุดบอกที่อยู่ด้วย นะครับ <laughs> โอเค เอามากิน เหตุผลที่อยากได้ บ้านผมจนไม่มีเงินผมเลยอยากได้ครับที่อยู่ตามนี้เลยใช่ปะโอเค จัดไปครับ นี่จะได้ติดต่อง่ายๆหน่อย เยี่ยม โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามากดคนถัดไปเลยดีกว่านะฮะ ผมก็ได้เซฟช่องเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อัพคลิปแล้ว แต่เขาบอกที่อยู่มาแล้วเนี่ย ผมไม่ต้องไปถามที่อยู่แล้ว โอเคก็ดีมา เดี๋ยวเรากดถัดไปเลยนะ อันนี้เขาบอกเหตุผลอยู่นะฮะว่าเอามากิน <laughs> ผมถามว่าเอามาทำอะไร เอามากิน เท่านี้แหละนะครับ โอเค คนถัดไปกัน ดูซิ นะ โอเคมาไหน ถ้าผมได้ผมจะเอาไปแบ่งให้เพื่อนๆกินและพ่อแม่ ผมอะไรนะก็ไม่มีเหตุผลมากหรอกครับแค่อยากกินไม่มีเงินซื้อ <laughs> แล้วก็หน้ายิ้มมาสองหน้าโอเคงั้นก็เตรียมรับไปได้เลยนะฮะดูซิว่าเขามีช่องทางติดต่อให้ผมติดต่อไหมนะครับ อันนี้เป็น playlist เฉยๆไม่เป็นวิดีโอนะฮะก็แนะนำให้อัพคลิปนะครับคลิปอะไรก็ได้นะฮะผมจะติดต่อไปทางคลิปนั้นแล้วกันเนาะก็มาถัดไปกันเลยครับดูซิว่าใครจะได้ ป้าบโอเคมาดูซิ ผมจะเอาไปแบ่งลุงตู่ <laughs> What the fuck เพราะช่วงนี้หมดไปกับเรือเยอะอยู่เหมือนกัน กดคอมเมนต์มา1คอมเมนต์กดไลค์ด้วยโอเคครับจัดไปนะฮะรับไปอีกเลยนะครับก็ นะไหนดูช่องซิ ได้อัปโหลดคลิปแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะติดต่อไปทางอัปโหลดแล้วกันเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะเปิดแบบนี้ไว้ด้วยนะฮะเปิดแบบนี้ไว้ส่งข้อความด้วยของคนอื่นผมรู้สึกว่าผมส่งไม่ได้นี่ผมไม่รู้จะกดไปตรงไหนเนี่ยครับนี่เห็นไหมมันว่างเปล่าหมดเลยนะครับก็แนะนำให้อัพคลิปไว้คลิปหนึ่งนะฮะโอเคครับผู้โชคดีของเรานะฮะก็คือ4คนนี้นะครับ1 2 3 4คนนี้นะฮะที่ได้รับรางวัล MRE ของสิงคโปร์ไปนะครับเป็นรางวัลที่5ถึงรางวัลที่2นะครับโอเคเดี๋ยวรอบนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูรอบว่ารางวัลที่1จะเป็นของใครนะครับก็จะเป็น MRE ของอเมริกาแล้วก็ MRE ของสิงคโปร์อย่างละ1ห่อนะครับโอเคมาดูกันว่าจะเป็นใครเนาะกดไปเลยป้าบ โคตรลุ้นอะไรวะเนี่ย ฮะ ผมขอ ละวันที่ 2-5 ก้อนได้ครับ What อะไรวะเนี่ยเขียนอะไร <laughs> ผมไม่เข้าใจนะครับโอเคคนต่อไป เอาว่ะ ผมก็ว่า ฮะผมก็วากได้นะครับเห็นพี่กินแล้วมันอยากได้ก็ไม่ได้คอมเมนต์บอกผมใช่ไหมว่าจะเอาไปทำอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ผ่านนะครับโอเคคนถัดไปเฮ้ยดู คนนี้เอาไปทำกินบ้านยากจนมีโทรศัพท์เครื่องเดียวโอ้โหไหนดูช่องสิจัดไปคนนี้เอาไปทำกินนะฮะโอเคเอาไปกินก็จัดไปนะครับโอเคกดติดตามช่องผมก็เยี่ยมไปเลยกดไลค์อันนี้ด้วยเยี่ยมครับ ผมอีกแล้วไม่รู้จะติดต่อไปทางไหนนะครับผมก็ลืมบอกว่าให้เขียนที่อยู่ไว้นะครับ ก็ไม่รู้จะติดต่อไปทางไหนแล้วเนาะก็อย่าลืมอัพคลิปกันนะฮะผู้โชคดี กี่คนวะ3คนนี้นะครับอย่าลืมอัพคลิปไว้นะฮะก็คนนี้นะครับได้รางวัลที่1ไปเลยนะฮะก็ นะครับ3คนนี้ก็อย่าลืมอัพคลิปไว้นะส่วน2คนนี้ผมคิดว่าผมติดต่อได้แน่นอนแหละนะครับ
โอเค ถ้าเกิดผมจะแจกของอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้เขียนที่อยู่ไว้ด้วยละกันนะฮะ เพราะว่าแบบยังไงล่ะ ผมติดต่อไม่ได้เลยนะฮะ ก็มีคนที่มีไอเดียเจ๋งๆ คนนึงเขาส่งที่อยู่มาให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะฮะ ก็นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะติดต่อไปหานะฮะ ก็อย่าลืมอัพคลิปกันด้วยนะครับ คนที่ ได้รางวัลนะฮะก็อย่าลืมอัพคลิปก็เดี๋ยวผมจะติดต่อไปทางคลิปนั้นนั่นแหละนะฮะหลังจากเห็นคลิปนี้อย่าลืมอัพคลิปอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไปเนาะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคนได้รางวัลที่1นี่ผมว่าโคตรน่าจะโคตรโชคดีเลยแหละนะฮะก็เป็นเมนู15นะฮะอันนี้เป็น Mexican chicken นะครับก็ ว้าว <laughs> น่าอร่อยน่าดูนะฮะโอ้โหก็อยากกินเลย โอเคครับเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ